สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ ถึงข้อ ยี่สิบเอ็ด พระคำได้กล่าวไว้ว่า ท้องจะอิ่มก็จากผลปากของเขา เขาหนำใจเพราะผลอันเกิดจากริมฝีปากของตน ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน คนยากจนใช้คำวิงวอน แต่คนมั่งมีเสียงน้วม มีเพื่อนที่แสร้งทำเป็นเพื่อน แต่มีมิตรบางคนที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้อง เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ในการดำเนินชีวิตที่เดินติดตามพระเจ้าอย่างเชื่อฟังและแล้วก็เดินติดตามอย่างไม่สงสัยไม่ลังเลในการที่จะเดินติดตามพระเจ้า เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ทุกบททุกตอนล้วนแล้วที่มาจากพระเจ้า ล้วนแล้วที่มาจากการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ล้วนออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ หรือการนำของพระองค์ ทุกอย่างองค์พระองค์เจ้า หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกยังมีความผิดบาปหลงเหลืออยู่ ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างลูกด้วยกายวาจาได้ ด้วยคำพูด ด้วยท่าทีสิ่งไหนไม่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า โอ้พระองค์เจ้า แล้วก็ขออวยพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าทุกบททุกตอนให้เกิดผลอันดี และนำไปใช้นำไปปฏิบัติในงานรับใช้ในงานพันธกิจในการดำเนินชีวิตในครอบครัวให้เกิดผลอันดี เราจะมาอธิษฐานอวยพรในการทำงานทุกอย่างโอ้พระองค์เจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนอวยพรน้ำมือที่เขาขยันขันแข็งในการทำงาน และก็ในการดำเนินชีวิตที่พึ่งพาพระองค์ จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพร